โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Glock ยี่สิบหก ดับเบิลยู อี นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่กริบเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพแบริ่งนะตัวนี้ เพราะถือว่าข้างในมันยังใหม่มาก ก็เลยไม่ได้อัพไปนะครับ ระบบยิงมันก็เลยยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะครับ ก็เลยยังไม่อยากไปเปลี่ยน อยากให้ใช้ของเก่าให้มันไอ้นี่ก่อน ครับ อ่ะ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ เนี่ยครับ รอยยิงมีแค่นี้เอง ปกติถ้าเรายิงบ่อยๆนะครับ ถ้าใครเคยเล่นตระกูลก๊อกมันจะกินเข้ามาประมาณกลางๆ ถ้ากินแค่นี้แสดงว่ามันยิงไปนิดเดียว นะครับ ตัวปืนสภาพใหม่นะครับ รอยถลอกมีไหม มี มีตามมุมอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตัวไหนบากเนี่ยจะเป็นตามมุมแบบนี้เลย แต่ถามว่ามี มีผลต่อการยิงไหมก็ไม่ครับ แม็กกาซีนจะเป็นแม็กสั้นน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย <laughs> นะ แม็กไซส์กำลังดีน่ารักน่ารัก ตัวนี้เป็นยิงได้สองระบบครับ semi กับ auto นะครับผม และตัวนี้เจ้าของเก่าเขาใส่เสริมหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนมือใหญ่ มันก็จะจับได้เต็มมือขึ้น ถ้าออกมันก็จะจับได้ไม่เต็มมือ มันเหมาะกับปืนมือผู้หญิงนะครับ หาผู้ชายเล่นได้ไม่เล่นได้ หรือผู้ชายมือเล็กๆก็เล่นได้นะครับ ถ้าผู้ชายมือใหญ่ก็ ถ้าใส่แม็กก็จะมันก็จะพอดีแหละ เพราะก็ทำมาเป็นบ่ารองอีกทีนึงอยู่แล้วครับ เนี่ย พอจับปุ๊บมันจะพอดีถ้าเราใส่แม็ก ถ้าแม็กออกมันก็จะ ผมคนมือใหญ่เนาะ มันก็จะมีนิ้วก้อยอยู่นะครับที่มันกำได้ไม่มิดนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock ยี่สิบหก ดับเบิลยู อี นะครับ มาทดสอบยิงกันนะครับผม แก๊สทดสอบเป็นแก๊ส พี ที พันนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม นะครับ กดค้างตัวนี้ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีก็พอครับ เพราะว่าด้วยความที่แม็กสั้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Glock ยี่สิบหก ผมบอกก่อนว่ามันใช้ร่วมกับ Glock อ่า สิบแปด สิบเจ็ด ของ ดับเบิลยู อี ได้นะครับผม เพราะว่า ในตระกูล Glock เนี่ย ถ้าเป็นแม็กยาวก็ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ถ้าเป็นแม็กสั้นก็บรรจุแก๊สได้น้อยหน่อย ยิงได้น้อยหน่อยนะครับ ด้วยความที่แรงอัดมันน้อย นะครับ วิธีการใส่ลูกนะครับ ตัวนี้ไม่มีช่องโหลดลูกมาให้ เราก็ต้อง บรรจุมือ นะครับ มันก็จะช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากเราต้องบรรจุมือผ่านปากแม็ก นะครับ ซึ่งตามหลักแล้วจริงๆมันก็ไม่ควรหรอก แต่ในเมื่อแม็กรุ่นนี้ มันจำเป็นต้องโหลดปากแม็ก เนื่องจากเขาไม่สามารถทำช่องโหลดลูกได้เนื่องจากแม็กเขาเล็กนะครับ แม็กเขาสั้นนะครับ เรียบร้อยแล้ว ครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม ทดสอบด้วยระบบ semi ก่อนนะครับ เป็นจำนวนสามนัดนะครับ ปึ๊บ โอเค สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองหกห้า นะครับ ด้วยแม็กที่สั้นแรงอัดมันเลยน้อยตาม แต่ถามว่าความแรงขนาดนี้ก็น่ารักนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ ถือว่าโอเคนะ ยิงเล่นสนุกสนุกได้นะครับ ปรับเป็นออโต้นะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ออโต้ได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับผม ด้วยความที่เป็นแม็กสั้น ความแรงอาจจะได้น้อยหน่อย เนื่องจากแรงอัดมันน้อยนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้แรงอัดเยอะขึ้น ท่านก็ไปหาซื้อแม็กสิบเจ็ด สิบแปด ของ ดับเบิลยู อี มาใส่นะครับ แม็กก็เป็นแม็กยาว ห้าสิบ นัด ราคาก็จะอาจจะแม็ก ดับเบิลยู อี นะ ราคาโหดหน่อยนะครับถ้าหามือสองได้ก็ไม่โหดเท่าไหร่ นะครับผม นะครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราแม็กออกก่อน ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับผม โอเคไหม ถ้าท่านสนใจนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นทักที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line บี เค Airsoft ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ